โอเคครับ สวัสดีหกโมงเย็นครับ วันนี้ผมมารถเวฟร้อยยี่ห้า ไม่ใช่สิ เวฟร้อยแปลงเป็นเวฟร้อยยี่ห้ายักษ์ส้มนะครับ นี่นะครับ ชงก็ประมาณนี้นะ ผมอาจจะพูดไทยผสมลาวหน่อยนะครับ ผมได้เปลี่ยนโช้คหลังไป เพราะว่าโช้คตัวเก่า ผมขายไปแล้ว ตอนนี้คือรอโช้คใหม่อยู่ครับ ครับผมเริ่มอะไรนะครับ อะไรก็มาจากชุดหน้าเป็นเพลานะครับ เพลาตัวนี้เป็นเพลาพอร์ตแท้ครับผม สั่งกับผมได้ ผมมีขายครับ จานร้อยยี่สิบห้าน็อตเลดแล้วก็เป็นน็อตปั๊ม ปั๊มร้อยสิบแท้ทำ ก็เป็นสายถักครับ กระบอกโช้คของร้อยสิบนะครับ ตัดแกนสามนิ้วครับผม มาดูวงล้อครับ วงล้อเป็น เอ็ม ที พี ขอบ หนึ่งจุดสอง วงยาง ห้าสิบทับแปดสิบห้า ครับผม ครับมาเรื่องชุดสีครับ ชุดสีเป็นของเทียมครับ สีก็สวยอยู่ครับดูครับ มันไม่โดนแสงครับ มันเลยไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ เฉพาะสีส้มผมซื้อมาอยู่ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ แล้วก็ชุดบนครับ ชุดบนเป็นปั๊มเดิมร้อยสิบไล่น็อตเลดครับผม เอ้ยน็อตไล่น็อตทอง ก็จะเป็นประกับสีม่วงของอะไรไม่รู้ครับ ดูเอาครับ ครับผม ก็จะมาที่เครื่องครับ เป็นน็อตพอตครับ ผมก็มีขายเหมือนเดิมครับ ก็ขอแค่ทักมาครับ ทักเฟซมานะครับ ไม่พูดอะไรมากครับ มาดูท่อครับ ตัวนี้คือท่อเจมครับ ใบแข็งครับ ประมาณพันแปดหรือเปล่า จำไม่ได้ครับ ดูครับ ดูคอใหม่ๆเลยครับ ตัวนี้ซื้อท่อซื้อมาประมาณจะปีแล้วมั้ง ไม่ค่อยได้ใส่ครับ มาดูโช้คครับ เป็นโช้คเดิมครับ เอาใหม่ครับ เป็นโช้คเดิมร้อยสิบครับผม ตัวนี้ใส่แก้ขัดครับ รอโช้คพอร์ตมาครับ นี่ก็ไล่น็อตนิดหน่อยนะ ก็จะเป็นสวิงอาร์มเดิมร้อยสิบนะครับ มีคนถามว่าทำไมสวิงอาร์มมันยาวจัง ไม่ได้ตัดนะครับ ไม่มีรอยตัด ไม่มีรอยตัดนะครับ ดูครับ ตัวนี้มันสูงขึ้นนะครับ มาดูดุมย่อครับ ดุมย่อก็เป็นของอะไรไม่รู้ ตัวนี้เป็นตัวมีดิสหลังนะ ผมถอดออก ก็จะเป็นล้อดำ เอ็ม ที พี ยางเท่ากันครับ แล้วก็เรื่องชุดสีสีเทาตัวนี้เป็นตัวเก่าครับ ไปซื้อมา แล้วก็มาทำสีเองครับ ดูครับ ดูเม็ดสีครับ ตัวนี้ทำได้จะเกือบปีแล้วมั้งตัวนี้ ก็ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เพิ่งทำใหม่เมื่อวานครับ ลงสีใหม่เมื่อวาน ก็เป็นไฟท้ายของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ อาร์ เอส หรือเปล่า ไม่รู้ ตัวนี้น่าจะซื้อมาอยู่ประมาณ สามสี่ร้อย มั้งครับ ตัวนี้ก็เป็นบางโคลน บางโคลนก็เบิกศูนย์ใหม่แล้วก็ไปตัดออกครับ ตัดออกครับ ไม่ตัดไม่เฟี้ยวครับ ก็มาสุดโซ่สเตอร์นะครับ สุดโซ่สเตอร์ก็จะเป็นโซ่สี่สองศูนย์โซ่เลสครับ แล้วก็เป็นสเตอร์หน้าสิบห้าครับ สเตอร์หลังสามสิบครับผม ตัวนี้คือเป็นรถจอดนะครับ ไม่ใช่รถเชง ไม่ใช่รถแข่งนะครับ เป็นรถถ่ายรูป รถจอดขี่เล่นธรรมดาครับ แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ขี่ครับ ก็จะเป็นเบาะนะครับ ดูดูทรงเบาะครับ ดูฝั่งนี้ครับ ดูเบาะครับ เบาะคือบางครับผม อ่า มีคนถามว่าใต้เบาะมีอะไรนะครับ เป็นถังเดิมนะครับ ถังเดิมๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ กล่องเดิมๆ เออ ลืมครับ น็อต ตัวยึดคอยก็เป็นน็อตเลสนะครับ แล้วก็น่าจะหมดแล้วครับ เอาไปมาฟังเสียงท่อครับ เอาผมตามให้ฟัง โอ้โห ลูกโตมากครับ ดูครับ นี่นะครับ ครับผม เสียงท่อก็ประมาณนี้นะครับ เบิ้ลไม่ได้ครับ เดี๋ยวตำรวจมานะครับ รถเยอะจัดเลยครับ ช่วงนี้ตำรวจเข้าหมู่บ้านนิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมมารีวิวใหม่ครับผม รอชมดำหน้าโชคหลังใหม่ครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมมาให้ดูใหม่ครับผม ขอบคุณครับ